สาเหตุแรก ปั๊มคลัตช์ตัวบนนั้นเสีย ลูกยางนั้นชำรุดเสียหายทำให้ไม่มีกำลังส่งจากแม่ปั๊มตัวบนไปหาแม่ปั๊มตัวล่างแม่ปั๊มตัวล่างก็อาจมีสิทธิ์รั่วได้เช่นกันกรณีต่อมาในกรณีที่รถยนต์ของท่านนั้น เข้าเกียร์ไม่ได้หรือ เข้าเกียร์แล้วคลัตช์ลื่นวิ่งไม่ออกมีกลิ่นไหม้ ยิ่งใส่น้ำหนักบรรทุกมากแล้ววิ่งไม่ออกมีแต่แรง มีแต่เสียงแต่แรงไม่มียกเกียร์ออกมาทั้งลูก เมื่อเรายกเกียร์ออกแล้วเราก็ตรวจตามลำดับต่อไปนี้ลำดับแรกคือลูกปืนเมื่อแกนกลางสึกนั้นทำให้เข้าเกียร์ยากเพราะว่าการเลื่อนเข้าและการเลื่อนออกของเป็นการเคลื่อนตัวที่ไม่ได้องศาหรือเป็นการเคลื่อนตัวที่ไม่ได้ศูนย์เมื่อแกนกลางจุดนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหัวหมูมีการสึกหรอการเคลื่อนตัวของลูกปืนนั้น จะขยับตัวได้ทำให้ หน้าสัมผัสของลูกปืนจุดนี้ให้ก้ามปูนั้นเกิดการกดตัวของ แต่ละครั้งนั้นจะไม่พร้อมกันคลัตช์จึงไม่จับทำให้การเข้าเกียร์นั้นเกิดขึ้นได้ยากสำหรับรถยนต์ที่ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้วการตรวจสอบลูกปืนนั้นจะต้องหมุนคล่องแบบนี้ ลูกปืนจะต้องหมุนคล่องตลอดเวลาเวลาที่เราสัมผัส แต่ถ้าลูกปืนมีความชำรุดเสียหายหมายความว่าลูกปืนด้านนั้นขาดจาระบีหรือลูกปืนแตก แต่ส่วนมากแล้วจุดแต่ส่วนมากแล้วจุดนี้จะมีรอยไหม้รอยสึก ที่เกิดจากการสัมผัสกระเดื่อง หรือชุดตีนผีนั่นเองหรือในเบื้องต้นถ้าหากว่าท่านเข้าเกียร์ยากขยับดูแกนตัวของลูกปืนดูแล้วถ้าเกิดว่ามันหลวมท่านสามารถทดลองเปลี่ยนดูแกนของลูกปืนดูก่อนก็ได้เพราะบางทีแกนตัวนี้มันสึกด้านใน เมื่อแกนนั้นสึกทำให้ลูกปืนนั้น วิ่งไปข้างหน้าการกดก้ามปูนั้นไม่พร้อมกันนั่นปัญหาต่างๆที่เกิดจากการเข้าเกียร์หรือเข้าเกียร์ยากหรือเข้าเกียร์ได้แล้วคลัตช์ลื่นคลัตช์ไหม้ลูกปืนเสียลูกปืนแตก เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คนขับเหยียบคลัตช์ มันจะวิ่งเข้าชนวิ่งเข้าชนแบบนี้ เมื่อไหร่ที่หน้าแปลนของลูกปืนนั้นไหม้หรือสึกหรอต่อมาแผ่นแรงเสียดทานนั้นมีความสูญเสียเนื่องจากมันมามันหมด ภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้สีดำๆคือแผ่นคลัสแผ่นคลัสตัวนี้ถ้ามันหมดจะมีลักษณะก็คือหมุดที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ สามารถเห็นสึกถึงเหล็กเลยเหล็กได้จะสังเกตได้ว่าหมุดตัวนี้มีความลึกแต่หมุดตัวนี้มีความตื้นนั่นหมายความว่าถ้าแรงหมุนเกิดการเสียดสีทำให้หมุดทำให้ภาคคลัสนั้นหมด จะเสียดสีถึงเหล็กหมุดย้ำนี้นั้นวิธีการก็คือท่านสามารถที่จะเปลี่ยนใหม่ ทั้งแผ่นเลยกับ ท่านสามารถส่งแผ่นคลัตช์หรือชุดเรือนของคลัตช์นี้ไปให้โรงที่เขารับอัดแผ่นคลัตช์ใหม่สามารถเปลี่ยนแผ่นเฉพาะ แผ่นความฝืดนี้ได้ทั้งสองด้าน จะมีสองด้าน อีกสาเหตุหนึ่งของรถยนต์ทั่วไปที่ไม่สามารถที่เข้าเกียร์ได้นี่คือสปริงนั้นล้าท่านจะสังเกตเห็นว่า ด้านซ้ายนั้นเป็นแบบตีนผีซึ่งใช้กับรถสิบล้อหรือรถบรรทุกส่วนด้านขวานั้นใช้รถกระบะหรือรถเก๋งทั่วๆไปเพราะฉะนั้นลักษณะของสปริงสองรูปแบบนี้ หลักการและหน้าที่ของมันจะเหมือนกันแต่แต่วิธีการใส่ใช้งานนั้นจะต่างกันอันหนึ่งจะเป็นแบบนี้ส่วนอันหนึ่งก็จะเป็นสปริงด้านในขดๆ เพราะฉะนั้น อีกเหตุผลหนึ่งที่เข้าเกียร์ไม่ได้คือสปริงนั้นล้า เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการถอดสปริงของแบบตีนผีรถบรรทุกออกมาดูว่าวิธีการเปลี่ยนชิ้นส่วนชุดซ่อมนั้นเปลี่ยนอย่างไรท่านสามารถที่เปลี่ยนได้ทั้งชุด แต่ราคาค่อนข้างสูงหรือท่านใดที่ต้องการที่เปลี่ยนเฉพาะชุดซ่อมภาพต่อไปนี้ท่านสามารถนำไปปฏิบัติได้ วิธีการถอดสปริงออกนั้นเราต้องระวังเพราะว่าเมื่อคลายน็อตออกแล้ว สปริงจะดีดใส่เราต้องหาอะไรที่หนักๆนั้น ทับเอาไว้ ที่ภาพเห็นภาพที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เป็นการเอาลิฟต์ทับเอาไว้แล้วเราจะไปคลายน็อตให้ดู เมื่อเราถอดน็อตออกหมดทุกตัวแล้วเราก็ดึงฝาครอบด้านบนออกมา แบบนี้ แล้วทำการไปซื้อชุดซ่อมมาใส่ ชุดซ่อมก็จะมีชุดของมันก็จะเป็น สปริงทั้งหมดที่เห็นนี้ กับกระเดื่องก็คือกระเดื่องกดตีนผีคือตัวนี้เราเอามาก็ประกอบกลับคืน ใส่ให้ถูกต้องเหมือนเดิมข้อควรระวังก็คือใส่ให้ถูกต้องเหมือนเดิมก่อนที่เราจะประกอบตีนผีของใส่แผ่นคลัตช์ก่อนให้ถูกด้าน ด้านที่เห็นนั่นคือด้านเรียบอันนี้คือด้านเรียบ ส่วนด้านนี้เป็นด้านด้านนูนลักษณะของด้านนูนนั้นจะหันไปหลังรถเวลาใส่อยู่ลักษณะนี้แล้วเราก็ทำการใส่ การใส่แผ่นคลัตช์นั้น สปริงจะต้อง ดิ้นไม่ได้ก็คือแข็งสปริงตัวนี้หน้าที่ของมันก็คือลดแรงกระชากระหว่างการตัดต่อระหว่างกำลังของเครื่องยนต์ไปสู่ระบบการขับเคลื่อนล้อ นั่นคือจะมีเพลาจุดนี้เกิดการบิดตัว เพราะฉะนั้นเมื่อการบิดตัวเกิดจากคนขับนั้นปล่อยคลัตช์อย่างทำให้สปริงตัวนี้ถูกบีบ เพราะฉะนั้นสปริงตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันหลวมหรือ หัก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีเสียงดังเวลาเครื่องยนต์ทำงานก่อนที่เราจะทำการใส่แผ่นคลัตช์เราจะต้องดูหน้าแปลนของรอยเชื้อแรงนั้นสกปรกหรือไม่ถ้าเป็นสนิมให้ขัดออก รอยเชื้อแรงนั้นไม่ควรมีรอยแตกร้าว ไม่ควรมีแรไม่ควรมีรอยไหม้หรือลักษณะ ไม่เรียบเพราะทำให้คลัตช์นั้นออกตัวสั่นได้เมื่อเราตรวจสอบแล้วว่าเรียบร้อยดีเราจึงใส่แผ่นคลัตช์เข้าไปก่อนที่เราจะใส่แผ่นคลัตช์และตีนผีนั้นเราต้องมั่นใจกันว่าลูกปืนที่อยู่ด้านในนั้นซึ่งเป็นลูกปืนที่ประคองปลายเดียตัวนี้จะต้องไม่แตกต้องหมุนคล่องเมื่อเราประกอบแผ่นคลัตช์และตีนผีเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เราก็เล็งตรงกลางศูนย์ให้ตรงลูกปืนข้างใน ท่านใดที่มีเฟืองสปายแบบนี้ก็สวมลงไป เมื่อเราสวมชุดเฟืองนี้ตรงแล้ว เราก็ขันน็อตรอบให้แน่น ถ้าเป็นไปได้ถ้าท่านใดมีประแจปอน ก็ต้องขันให้เท่ากันทุกตัวเพื่อผลประโยชน์ตรงที่ว่า ถ้ามีแรงกดเท่ากันนั้นโอกาสคลาดลื่นหรือโอกาสคลาดเสียนั้นเกิดขึ้นได้ยากหรือช้าที่สุดถ้าท่านใดไม่มีเฟืองตรงนี้ เราก็ใช้สายตาเล็งเอาให้ตรง เพื่อเราจะได้ยกเกียร์สายแล้วจะได้เข้าง่ายเมื่อเราขันน็อตรอบตีนผีแน่นทุกตัวเสร็จแล้ว ให้เราคลายน็อตสีแดงที่เห็นเนี่ยสี่ตัว หนึ่งสอง สาม สี่คลายออกมาน็อตตัวนี้ถ้าเราไม่คลาย สิ่งที่ตามมาคือจะปรับตีนผีไม่ได้เราจะต้องคลายออก ตีนผีตัวนี้เป็นตีนผีใหม่ เราซื้อมาใส่ใหม่ แต่ชุดซ่อมของตีนผีนะถ้าท่านไม่เปลี่ยนใหม่ก็ได้เราสามารถเปลี่ยนชุดสปริงด้านใน ก็ได้ตัวน็อตตัวนี้ เป็นน็อตปรับระยะตีนผีเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เราคลายน็อตตัวนี้ออกก่อน น็อตตัวนี้คลายออกก่อนเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ด คลายออกทุกตัวสี่ตัวห้ามใส่เข้าไปเด็ดขาดเป็นเรื่องปกติ เมื่อเราเอาน็อตสี่ตัวที่ออกแล้ว ให้เราดึง เฟืองนี้ออกมา ท่านใดที่ไม่มีเฟืองนี้ก็พยายามใช้สายตาในการเล็งเอาเมื่อดึงเฟืองออกมาสังเกตดูเราจับแผ่นคลัตช์แล้วจะแน่น แต่ถ้าเราไม่ถอดน็อตสี่ตัวนี้ออกมาแผ่นคลัตช์น่าจะขยับตัวได้สามารถโยกซ้ายโยกขวาได้ซึ่งแบบนั้นใช้ไม่ได้กฎเกณฑ์ในการปรับตั้งตีนผีนั้นอันดับเบื้องต้น ขั้นตอนแรกก็คือให้ท่านจับลูกปืนที่มา แล้วกดลงไป ที่หน้าแปลน แล้วขยับ ถ้าลูก ถ้าลูกปืนกดคลัตช์นั้น สามารถโยกได้แบบนี้เปรียบเสมือนเราวางลูกปืนนี้ ไว้บนกระดานถ้ากระดานนั้นเรียบลูกปืนนี้ไม่สามารถที่โยกแบบนี้ได้ เช่นกัน ถ้าหน้าแปลนตรงนี้เรียบ มันก็ไม่สามารถที่จะโยก แบบนี้ได้ อันนี้แสดงว่า มันไม่เท่ากันก็คือความสูงไม่เท่ากันเบื้องต้นเราจะต้องปรับให้เท่ากันก่อน การปรับหรือวิธีการปรับนั้นจะมีน็อตสิบสองตัวนี้เป็นตัวล็อกไว้ รอบรอบ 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 ให้เราคลายเบอร์สิบสองนี้ออก แล้วเราก็เอาออก ออกได้การหมุนเข้าหรือการหมุนออกนั้นมีผลทำให้ตัวนี้ขยับขึ้นหรือขยับลง แล้วดูนะครับ ผมจะทำการหมุนเข้า เห็นไหมครับตัวนี้จะถอยออกมาถ้าเราปรับให้ตีนผีตัวนี้เด้งออกมามาก ผลที่ตามมาก็คือ ลูกปืนตัวนี้จะกด ทำให้คลัตช์จากตลอดเวลาเราเรียกว่าคลัตช์ยัน วิ่งไม่ออก กินน้ำมัน รถมีแต่เสียงเครื่องร้อนจัดเพราะว่า วิ่งไม่ออกต้องเร่งเครื่องแรงๆนั่นเอง เพราะฉะนั้น วิธีการปรับ ตีนผีเบื้องต้นก็คือ ให้เราจำของเดิมว่า จุดล็อกตัวนี้มีกี่เกลียว อย่างคันนี้ เปลี่ยนชุดตีนผีใหม่ เราก็ เอาแบบเดิมแบบนี้ก็คือมาจากโรงงานแบบนี้ เราก็อาจจะไม่ต้องปรับก็ได้ แต่เราไปปรับที่ สากด้านนอกปรับให้ลูกปืนออกหรือเข้านั่นเองเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเรามาปรับให้หน้าแปลนนี้มันเสมอกันก่อน จากการคลายน็อตหรือ จากการปรับน็อตตัวนี้จะสังเกตได้ว่า ลูกปืนนั้นจะไม่ดิ้นเหมือนตอนแรก ตอนแรกจะดิ้นแบบนี้ แต่ตอนนี้ไม่ดิ้นแล้ว ก็คือหน้าแปลนเสมอเท่ากัน แล้วเราก็ทำการล็อก เราลองดูอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าดิ้นไม่ได้ก็คือเหมือน หน้ากระดานเรียบเท่ากันเมื่อเราปรับระยะห่างของก้ามปูและลูกปืนกดคลัตช์นะการที่ก้ามปูตัวนี้ขยับตัวแบบนี้ได้ เราเรียกว่าระยะฟรีระยะฟรีหมายถึงลูกปืนจะไม่กดก้ามปูนั้นไว้ตลอดเวลาเพราะถ้าก้ามปูกดไว้ตลอดเวลาลักษณะนี้ไม่สามารถขยับได้เราเรียกว่าคลัตช์ยัน สิ่งที่ตามมาคือวิ่ง ไม่ให้ออกวิ่งเปลืองน้ำมันคลัตช์ลื่นนั่นเองอีกกรณีหนึ่งการปรับความสูงของตีนผีตัวนี้ เราใช้เวอร์เนียก็ได้ ใช้เวอร์เนีย ตัวนี้ สอดเข้าไป เมื่อเราได้ค่าแล้วเราก็ล็อก การปรับตีนผีนั้น ไม่มีมาตรฐานตายตัว ว่ารถคันไหน ปรับตีนผีให้สูง หรือรถคันไหนปรับตีนผีให้ต่ำ จะมีกฎเกณฑ์ว่า เมื่อเราเปลี่ยนสปริงชุดซ่อมหรือเปลี่ยน ตีนผีทั้งชุด การทำงานของการจับและจากของแผ่นคลัตช์นั้นจะเป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือดีมากเพราะฉะนั้น การปรับตั้งตีนผีก็ย่างเองจาก ก่อนที่เราถอดว่า เกลียวตัวนี้ มีระยะห่างเกลียวที่เท่าไหร่เกลียวระยะห่างของเกลียวนั้นจะต้อง เท่ากัน อ้างอิงจากอันเก่า แล้วมาปรับอันใหม่ พอเรายกเกียร์ใส่ ลูกปืนอาจจะห่างหน่อยนึงหรือชิดหน่อยนึงเราสามารถ ปรับที่สากได้